ฮัลโหลยูทูบเบอร์วันนี้อยู่กับเกม LINE Rangers ซีซั่น3นะครับ หลังจากที่อัดคลิป ลงประวัติ Ranger พิพาไปได้ไม่นาน ผมก็มีฟ่งซื่อเหินขาวดำมาครอบครองแล้ว โอเคครับซึ่งของผมนั้นใส่เสื้อริสุโกะนะครับ พลังโจมตี 14,000
4,000
เลือด 15,000 นะครับ 15,000
หมื่นชา
และป้องกัน 9,000 นะครับ
9,000
skill ระเบิดดาบมายุ
ยุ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 
skill บอกเลยว่าโหดมาก พลังโจมตี 94% 0.9 เท่า ทำลายพื้นที่ ระยะอัตราการใช้
20
skill ลบ 50%
แสดงว่าจะมีสมมุติว่า อัตรา สมมุติว่าอัตราต่ำกว่า 50% คือเท่ากับ อดเลย อด ใช้ skill ทันทีทันใด
ใช่ครับ โอเค เรามาลองเล่นกันเลย วันนี้เราจะไปลองเล่นที่ลูกปักเวทมนต์ครับ ซึ่งจริงๆหนักมันก็เล่นได้นะไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง วิกกี้ถือกล้องให้หน่อย
ได้
อัดแบบไม่ใช้หน้าจออยู่นั่นแหละ
จะอัดแบบนี้อาจจะอัด
รอให้ภาพคมชัดก่อน โอเคแบบนี้แหละ
ประหยัดสะดวกสบาย
วันนี้ผมใช้คนนี้นะครับ
WD Gaster
เพื่อนผมเองยศ คุณจะเห็น
นี่สิ่งที่แปลก สิ่งที่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งคือพวกเราเล่นมาประมาณ2 ปีแล้วได้แค่ master เอง เล่นมาประมาณ2 ปีแล้วเนี่ย ทำไมพวกเขา ได้ super master กันแล้ว
ก็เราเล่นไม่ได้ไม่ปล่อยไง ก็เราเล่นไม่ได้เล่น stage หลักสม่ำเสมอ โอเคเราใช้เพื่อนกันเลย มันยศศัตรูเราได้แล้ว
ไปไปไปปรับทีม
โอเคเรามาทดสอบประสิทธิภาพของ
ประสิทธิภาพ
เดี๋ยวฟ่งซื่อเหิน
ลาเยอะกว่าลาโอนิดนึง
โอ้โหดูพอฟ่งซื่อเหินเข้ามาแหลกครับแหลก โอ้ตายแล้วเว้ยตายแล้ว
ฟ่งซื่อเหินตายแล้ว
เราเรียกตัวมาครับ
รักบ่อย เฮ้อถึงกับตายเลย
นะครับเดี๋ยวเราจะเรียกตัวชนมั่ง ใครบอกว่ากากนี่ทีมผมไม่กากนะ อันจริงๆ แค่ว่าเล่นแนวนี้มันกากเฉยๆ
เป็นผมก็ไม่กากแต่แค่เป็นไก่วงเล็บไก่
จุ้ย
อันนี้เล่น
ครับเดี๋ยวตอนนี้ขอจัดการตัวที่มันอยู่ข้างหน้าไอหมาตัวนี้ชื่อจำไม่ได้แล้ว ต้องไปดูในสะสมนะครับ เย็บได้เวลา สัมผัส โอ้โห ทีเดียว รู้ดำรู้แดงเลย
ยังไม่ได้ใช้ skill ของไอ้ฟ่งซื่อเหินเลยนะ
ใช่ครับยังไม่ได้ใช้
พัดไปเถอะ
ยังไม่พัด ว่าไงทีมได้มาตรฐาน แต่ไม่ได้ระดับโลกซะหน่อย เกียบเรายึดฐานได้แล้วนะครับ
เราเมื่อกี้นายเหมือนจะพูดคำหยาบเลย
นะครับเราเอาโต้สักที เฮ้ยจะเรียก
ปรับทีมเป็นฟ่งซื่อเหินสิครับ
เก็บทีนี้เราปรับทีมให้มันเรียกฟ่งซื่อเหินได้แล้วนะ
มาแล้ว
โอเคตอนนี้ฟ่งซื่อเหินมาแล้ว หลังจากนั้นจะใช้ skill แล้วนะ ใช้สิ ใช้สิทุกว่าใช้แล้วครับใช้แล้วตุบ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 
ปึ๊บ
นี่ผ่านแล้วครับ
ฟ่งซื่อเหินสีขาวและดำหนีไม่ได้ใช้
บอก
skill เลยบ้า
ก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill แต่มันก็ดีอยู่อ้าวไม่มีเสียงฟึบ
บ้า อับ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 
โอ้เย่ได้เพชรฟรี กับเดี๋ยวผมจะจับกระชา5+1อีกรอบนะครับในวันที่15นะครับ เป็นวันซุปเปอร์ริวนาพอดี เดี๋ยวผมจะจับตอน4 ทุ่มของวันที่14แล้วมาอัดวันที่10แล้วมาลงวันที่15 พูดผิด
กดหยุดซะเลยกดหยุด
ปิดครับปิดครับคือสูตรเด็ดของเรานะครับตระกูลที่ไม่มีตระกูลนะครับ ปุ่มจะเห็นว่าปุ่มสว่างนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ
ชื่อสายจู
โอ้
โซเกอร์สตอร์
โซเกอร์สโต
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปไก่นะครับสวัสดีครับ
โอเคไล่ก่อย